ก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ ตอนนี้ก็มีลูกดอกเข้ามาใหม่นะครับ นี่เป็นลูกดอก ปกตินะครับที่เราเคยใช้กันนะครับ ลูกดอกทั่วไปนะครับ ก็ดอกนี้ก็สิบสี่เซนนะครับ ก็สิบสี่จุดห้า สิบสี่เซนก็ประมาณนี้นะครับนี่สิบสี่จุดห้านะครับ ครับก็มาเปรียบเทียบกับลูกดอกที่เข้ามาใหม่นะครับ อันนี้หัว หัวลูกดอกเป็น เหล็ก สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงกว่าตัวเก่านะครับ แล้วก็ขนาด ขนาดก็จะใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่า นะครับ นี่ครับ ใกล้ๆนะครับ นี่ครับก็จะใหญ่กว่านะครับ สั้นกว่านะครับ ก็ขนาด นี้ขนาดร้อย สิบสามเซนนะครับ สิบสามจุดห้า สามจุดหกเซนนะครับ ดูท้ายลูกดอกนะครับ ต่างกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเชือกอยู่ข้างในเลย อันนี้จะสามารถเปลี่ยนเชือกใหม่ได้นะครับ เป็นรู ก็ก้านนะครับ ก้านตัวนี้จะเล็กลงนะครับ แล้วก็ใหญ่ขึ้นนะ เพิ่มน้ำหนักนะครับ ไปทางหัวนะครับ ก็ยิงแบบทะลุทะลวงนะครับ แบบเดิมก็ ก้านยาวตรงนะครับ แบบนี้นะครับ แบบใหม่ก็จะมีแบบหนึ่งสองสาม สามพักเลย นะครับ สามตอนนะครับ น้ำหนักดีครับ น้ำหนัก ยี่สิบหก กรัมนะครับ นี่ครับ ก็เข้ามาใหม่นะครับ ทดลองนู่น หัวเป็นดูดติดเลยครับ เป็นแม่เหล็กนะครับนี่ เหล็ก สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับ บอกว่าเลนเหล็ก สี่สี่ศูนย์ ซี เดี๋ยวผมหาอะไรติดนะ ติดไหม นะครับ นะครับ หัวนะครับ ติดนะครับ นี่ ติดขึ้นมาเลย ครับ ตอนนี้ก็ผมก็เอาขึ้นมาทดลองนะครับ ก็ ยังเข้ามาไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวไปยิงดูนะครับ นะครับ ผมว่าก็สามารถถอด ถอดได้นะครับ ถอดได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ การ ถอดท้าย นะครับ นี่ สามารถถอดได้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ดูก้านนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ กึ่ง กึ่งลดน้ำหนักนะครับ ทั้งท้ายแล้วก็ นี้สามารถเปลี่ยนเชือกใหญ่ๆได้นะครับ ท่านใดนะ ท่านใดกลัวมันขาดนะครับ เชือกได้ครับ ท้ายเข้าไปนะครับถอดได้ทุกตัวนะครับ ลูกดอกนะครับ ก็สนใจก็ทักมานะครับ ทักแชทมาเลยนะครับ ทักข้อความมานะครับ สนใจลูกดอก สี่สี่ศูนย์ สี่ นะครับ ตัวนี้ นะครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อมันเลย <laughs> ก็เรียก สี่ศูนย์ สี่ ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีรีวิวให้ชมนะครับ เดี๋ยวไปยิงดูนะครับ ผมว่ามันใช้กับ หก มิล เจ็ด มิลนี่สบายเลย น้ำหนักครับ ก็สนใจก็ทักมานะครับ เพจเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ สวัสดีครับ